ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย บาลีในมงคลสูตรบทหนึ่งว่านิวาโต จะเอตัมมังคลมุตตมัง ความเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน โบราณกล่าวไว้ อ่อนน้อมถ่อมตนคือมนต์เสน่ห์ การอ่อนน้อมถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุด เพราะว่าถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดำรงชีวิตอยู่ คนถ้าหากว่าไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน คนแข็งก้าว คนกะขะ คนที่มีความรู้สึกว่า เออ ไม่ยอมใคร แน่ แล้วก็สุดยอด ก็จะมีปัญหามากมายกายกอง ในทางพุทธศาสนา เกี่ยวกับเรื่องมงคลสูตรเขาบอกต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะ จะไปไหนเหมือนช้างอมงวง เหมือนหมาหางตก ช้างอมงวง ช้างถ้าเกิดมันเดินผ่านฝูงช้าง ถ้ามันอมงวง แสดงว่ามันไม่สู้ ไม่สู้ ไม่ไม่ไม่หาเรื่อง แล้วก็อมงวงก็เดินผ่านไป อย่าโชว์งวง อย่าโชว์หาง ถ้าเห็นช้างไหนมันหาง ชูงวงชู แสดงว่าอย่าใกล้ มันอหังการ หมาก็เฉกเช่นเดียวกัน หมาถ้ามันไปไหนมันไม่กลัวใครมันอู้ มันเห็นหมาหลายตัวมันจะวิ่งสู้ด้วยต่างๆอ่ะ แสดงว่าต้องเจ็บ เจ็บตัว แล้วก็มีปัญหา แต่หมาตัวไหนที่มันผ่านมันหางตกมันลากหางไป แสดงว่ามันไม่สู้ มันยอม เพราะฉะนั้นคนเราก็พึงปฏิบัติตนเช่นเดียวกัน อย่าก้าวร้าว อย่านึกว่าตัวเองแน่ เนื้ออย่านึกว่าตัวเองใหญ่ที่สุด ทำอะไรก็ช่าง ไม่ใช่ อยู่ด้วยความเหมือนนิวาโต เป็นคนที่มีลมออกแล้ว คือไม่พองลม เห็นอึ่งอ่าง อึ่งอ่างมันพองลม มันก็นึกว่า โอ้โห อันนี้ใหญ่ที่สุดแล้ว อย่าเป็นคนเช่นนั้น หมายถึงว่าเป็นคนที่ โอ้ อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ทำให้เขาทุกข์ใจ ไม่ทำให้เขาไม่สบายใจ ไม่ทำให้เขามีปัญหาพอแล้ว เราก็เอื้ออาทร คนเรา มัน ผูกพันกันเกี่ยวข้องกัน เป็นแม่เป็นพ่อเป็นมิตรเป็นหาไม่รู้จะกี่ร้อยกี่พันชาติแล้ว เดี๋ยวก็เป็นศัตรูกันเดี๋ยวก็เป็นมิตรกันเพราะฉะนั้นคนฉลาด ไม่สร้างความเป็นศัตรูกับใครเมตตาเอื้อเขาไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไร ไม่รักเราก็ไม่เป็นไร แต่เราอย่าเกลียดเขาอย่าแสดงความอลังการอย่าแสดงความอหังการกับเขาเท่านั้นพอเฉยๆอยู่ดีเรียบร้อยโดยประการทั้งปวง ในวันนี้ต้องขออนุโมทนาสาธุการ กับบรรดาท่านผู้มีบุญทั้งหลายที่ตั้งใจมาเวียนเทียนเนื่องในวัน อาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่ครบพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อัญญาสิวัตโพโกณทัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณทัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณทัญโญพระอัญญาโกณทัญญะรู้แล้วหนอ อุอากาสาอากาสาอุกะสาอุอาสะอุอากะคาถามหาเศรษฐีขอท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ที่ ได้มีโอกาสฟังคลิปนี้ ขอท่านทั้งหลาย ได้มีคาถาเกี่ยวกับเรื่องการรักษาตัวเองอย่ายากจนมากไปกว่านี้ สุจิตติมาสุภาจาโลสุสีละวาสุปากโต อุอากสะอากะสะอุกสะอุอาสะอุอากะจัตตโลสติปัฏฐานาจัตตโลอิทิปาทาสัมมาอาชีโวนะชาลีติฉิมพลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาโภคะมามาพลาพละมามาสเพชนาพหูชนาภวันตุเต